ชีวิตมนุษย์หรือว่าการดำเนินชีวิต ของเจ้าของ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ปลดปล่อยความทุกข์ ชีวิตต้องราบรื่น ชื่นบาน เป็นสุขอยู่เสมอ แต่การใช้ชีวิตประจำวันของเฮา ชีวิตที่เฮาเห็นเสมอมันบ่แม่นมีผู้เดียว ว่าสิเห็นพี่เห็นน้องเห็นพ่อเห็นแม่ เห็นปู่ย่าตายาย เราก็ยังเห็นเพื่อนร่วมบ้าน ที่มีชีวิตอยู่คือกัน เห็นเพื่อนร่วมบ้านเห็นเพื่อนต่างบ้าน แต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละวินาที เฮาเห็นหยังแน่ การไปการมาของเฮา เฮาได้เห็นชีวิตผู้อื่น จะมีวิถีชีวิตแตกต่างกัน บางคนก็ทำการทำงานเป็นหลักเป็นฐานไป บางคนการงานก็บ่ได้ทำ บางคนก็ ชีวิตดิ้นรน หาค้าหาขาย สิ่งของที่ จะหาอริยทรัพย์เป็นปัจจุปัจจัย มาใส่ในการดำเนินชีวิตของเฮา ส่วนมากผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่ค่อยได้ไป ค้าไปขาย ชีวิตต้องอยู่กับบ้าน แห้งบ่มีอ่อนล้าเมื่อยแล้ว เห็นชีวิต เห็นโลกใบนี้ก็อยู่ที่จำกัด อยู่ที่สถานที่เจ้าของ ซึ่งชีวิตของเฮาก็สิบ่รู้เลยว่าโลกภายนอก เขาไปถึงไสแล้วถึงใดแล้ว และเหตุการณ์ชีวิตแต่ละคนแต่ละมื้อมีหยังแน่ เป็นจั่งใดแน่ บางท่านก็ได้เบิ่งได้เสพทั้งข่าว ตามช่องทีวีช่อง YouTube โซเชียลโลกยุคใหม่ตามอินเทอร์เน็ตที่เขาลงเขาถ่ายไว้ เฮาก็ได้เบิ่งว่าแต่ละชีวิตแต่ละคนแต่ละมื้อ เรื่องราวมันเกิดหยังขึ้นแน่ การปฏิบัติธรรมคือกัน ถ้าเฮาบ่ศึกษา ถ้าเฮาบ่ซอกแซก หาความรู้ใส่โต บ่เปิดตำราเบิ่ง บ่อ่านตำรา หรือว่าบ่พิจารณา การปฏิบัติตัวเอง เฮาก็สิบ่รู้ว่า ธรรมะบนโลกใบนี้ หรือว่าธรรมะของพระศาสดาที่เพิ่นวางไว้ ที่เพิ่นบอกไว้ กล่าวไว้ แต่ว่าเฮาสิบวชเป็นพระ เฮาก็ยังบ่รู้ ถ้าเฮาบ่ศึกษา ถ้าเฮาบ่ฮ่ำบ่เรียนเบิ่ง คือชีวิตของเฮาก็สิอยู่เท่าส่ำนี้ ก็ได้เพียงได้ยินแต่ว่าคนเว้า ได้ยินแต่เพียงแต่ว่าเพิ่นว่า ถ้าเฮาเป็นผู้ศึกษา ศึกษาเข้าแน่ ศึกษาโลกใบนี้มันมีหยังแน่ เกิดขึ้นมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ประสบการณ์ที่เฮาเห็น มันเป็นจั่งใด เฮาเคยคิดถึงอดีตที่ผ่านมาบ่ ตั้งแต่คราวเฮาเป็นบ่าว ตั้งแต่คราวเฮาเป็นเด็กน้อย จนมาฮอดวินาทีนี้ที่มีลมหายใจยืนอยู่เดี๋ยวนี้ เฮาได้เห็นสิ่งสวยงามบนโลกใบนี้ อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดี แต่ว่าโลกใบนี้ ก็บ่ใช่ว่าสิสวยงามตลอดไป เหตุการณ์ละครบนโลกใบนี้ก็มีให้เฮาเห็น แล้วก็เป็นเรื่องจริง ข่าวฆ่ากัน ฆ่ากันตาย ยิงกันตาย ข่าวลักเล็กขโมยน้อย ข่าวปล้นทอง ข่าวปล้นธนาคาร ข่าวลูกฆ่าพ่อ ลูกฆ่าแม่ ข่าวผัวฆ่าเมีย เมียฆ่าผัว เป็นละครบนโลกใบใหญ่ บนโลกใบนี้มีจริง ชีวิตเฮาที่ว่าโลกใบนี้สวยงามเฮาเห็น เฮามาเปรียบเทียบกับอดีตและปัจจุบันลองเบิ่งดู ตั้งแต่ครั้งแต่ก่อน ย้อนขึ้นไปสมัยเฮาเป็นหนุ่มเป็นสาว แตกต่างกันบ่ ความสุขมันแตกต่างกันบ่ บ้านเป็นบ้าน เมืองเป็นเมือง ก็ยังอยู่กันด้วยความสงบ โจรผู้ร้ายอ้ายขโมยก็บ่หลาย การฆ่ากันยิงกันก็บ่ค่อยมี ลูกก็เคารพพ่อแม่พ่อแม่เว้าแล้วก็แล้วบ่ลื่น บ่ได้ มาตั๋วมาต้มบ่ได้มาหลอกพ่อหลอกแม่ พี่น้องป้องไปก็ฮักกัน บ้านใต้ฮักบ้านเหนือบ้านเหนือฮักบ้านใต้ แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มก็มีความรักความสามัคคี ปรารถนาดีต่อกัน รู้จักบ้านป้ารู้จักบ้านพ่อลุง รู้จักบ้านอ่าวบ้านอา ได้โภชนาได้อาหารมาแกงปลาตัวใหญ่ ตักไปเฮียนปลาถ้วยหนึ่ง ตักไปเฮียนอ่าวถ้วยหนึ่ง เฮียนยาถ้วยหนึ่ง แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจกัน บ้านอยู่มีความสุขชุมชนมีความสุขบ่มีการแตกร้าว ยามค่ำยามแลง เว้ามั่วหัวม่วนกัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็มีการลงแขกซอยกัน หารือกัน สิ่งใดดี ความทะเลาะเบาะแว้งก็บ่ค่อยมี ผัวกับเมียก็มีความเคารพกัน วันพระวันศีลมีการเก็บดอกไม้ คารวะกันไหว้กัน พ่อแม่บอกแล้วก็แล้วลูกก็บ่ได้เถียง เพิ่นพาเฮ็ดพาทำก็เฮ็ดไปทำไป แล้วก็ชอบช่วยเหลือกัน บ่นิ่งดูดายกัน มีหยังก็ช่วยกันประคับประคองช่วยกัน บ่มีการบอกการว่าให้กันบ่มีการตีการฆ่ากัน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้ความปรารถนาดีต่อกัน เฮาอยู่เป็นชุมชนความสุขอันใหญ่ก็เกิดขึ้น